เดี๋ยวเราจะมาเก็บไข่เป็ด โอ้
เยอะมาก
ดูสิ ฟองใหญ่มากเลยนะ นี่ไงลองดูสิ เห็นไหม กี่ฟองแล้วครับ อันนี้กี่ฟอง หนึ่ง สอง สาม เอาพี่กาถือแล้ว นี่ไง เห็นไหม อืม สวยจัง สวยไหม
สวยมันเบ่งออกมาเป็นไข่เลยเหรอ
ใช่ มันเบ่งออกมาเป็นไข่เลยนะ นี่เห็นไหม เอาให้เพื่อนๆดูด้วยครับ นี่เพื่อนๆอยู่นี่นะ นี่เพื่อนๆอยู่ข้างในนี้ นี่ไง เห็นไหมครับ พี่กัสลองถือดูสิ อืม
หอมไหม
หอมสิ ลองดมดูไหม
ไม่อ่ะ
เห็นไหม เห็นพ่อถือตัวไข่ไหม เห็นใช่ไหม ลูกใหญ่มากเลยนะ
ใช่ใหญ่มาก
เห็นปะ
ใช่ใหญ่
ใหญ่ไหม
แล้วมันก็ตั้งได้ด้วยเหรอ
ใช่ครับ นี่ไง ไข่เป็ดอารมณ์ดี วันนี้เราจะเอาไปทำ
ไข่
ไข่ต้ม
ไข่ต้
หรือว่าไข่เจียวดี
ม ไข่เจียว
โอเค
พ่อดูทางนู้นสิ
ไหนดูหน่อย